สวัสดีครับ บริษัทสีเมืองเกษตรนะครับ ผมคนเดินนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทำคลิปให้ดูคือเครื่องสลัดน้ำเต้าหู้นะครับ แยกกากแยกน้ำตัวนี้เป็นเครื่องทำน้ำเต้าหู้ หรือเอาไปสลัดเกี่ยวกับพวก ผลไม้เอาน้ำออกก็ได้นะครับ ก็ได้ก็ ล่นเวลาไปเยอะนะครับ ไม่ต้องมานั่ง กอง แล้วก็บีบน้ำตัวนี้จะน้ำเต้าหู้ที่เราแช่เสร็จแล้วก็ลงเครื่องตัวนี้สลัดได้เลย น้ำจะออกทางนี้นะครับ น้ำเต้าหู้จะไหลทางนี้ ส่วนกาก นี่ครับ จริงๆมันมีตัวบังนะครับ แต่นี้เราไม่ได้เราให้ท่านดูก่อนว่าเนี่ย กากจะออกข้างนี้นะครับ พวกกากเต้าหู้จะมีตัวบังเลยเป็นตัวนี้นะครับ จะลงข้างล่าง นะครับ เป็นสแตนเลสทั้งตัวนะฮะ ดูนะครับ เราเป็นสแตนเลสทั้งตัว โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้างในก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยอธิบายวิธีการใช้ เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับ มันจะประกอบด้วยหินโม่แล้วก็ผ้ากรองนะครับ นี่หินโม่ด้านบน หินโม่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ผ้ากรอง เราก็จะมีแถมผ้ากรองไปให้อยู่ที่อีก 4 ผืนนะครับ อยู่นี่นะครับ มีแถมให้ 1 ชุดผ้ากรองนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีหินโม่อีกชุดหนึ่งแถมไปให้ เก็บไว้นะครับ ตัวนี้ แต่จริงๆหินโม่ไม่ได้สึกมากเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ผ้ากรองเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ นะครับ อาจจะต้องคอยเปลี่ยนสัก ใช้และเวลาสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กให้ลองดูนะครับ ว่ามันการทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูเสียบปลั๊กให้เห็นเปลือยๆก่อน นะครับ ที่เป็น เหล็กที่แกว่งๆอยู่ข้างบนเนี่ยคือตัวกวาดถั่วเหลืองให้ลงเข้าไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ลูกค้าเลยนะครับ ก็เวลามันหมุนมาเนี่ยแรงเหวี่ยงมันจะทำให้น้ำออกมาได้หมดจดนะครับ ตัวนี้ทำงานได้ 20 กิโลต่อชั่วโมงนะครับ การประกอบง่ายครับประกอบล้างง่าย นะครับ ประกอบปั๊บเนี่ยล็อก มีโลล็อกทั้งหมด 3 ตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็คือตัวตั้งนะฮะเวลาถั่วเหลืองเนี่ย หินโม่มันห่างเกินไป เราต้องคอยบิดตัวนี้ตั้ง เพื่อให้น้ำมันออกให้หมดนะครับ ตัวนี้คือตัวตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นก๊อกทองเหลืองเห็นไหมครับ ก๊อกทองเหลืองตัวนี้คอยเติมน้ำนะฮะ ถั่วเหลืองวางไปตรงนี้ เหล็กเมื่อกี้เนี่ยตัวนี้จะขวาดถั่วเหลืองลงไปข้างล่าง หรือเป็นพวกผลไม้นะครับ โอเค เดี๋ยวเสียบลองให้ดูนะครับ เสียงเงียบด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ดังมาก เห็นไหมครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ลองครับตัวนี้ตัวใหม่ลองก็เสียของเลยก็ไม่ได้เอาถั่วเหลืองลองให้ท่านดูนะครับ ก็การทำงานก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ทางน้ำเต้าหู้ออกทางกากออกด้านนี้นะครับ โอเคนะครับแล้ว ให้ดูตัวเรือนจริงๆนะเต็มๆนะครับเป็นสแตนเลสทั้งตัวนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมไฟอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ การไฟดูดนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับน้ำมันจำเป็นต้องมีตัวนี้นะครับ โอเคนะครับเกือบ4 นาทีละมีอะไรก็ติดต่อที่เบอร์นี้นะครับ 02-197-6927 บริษัทสีเงินเกษตรบริษัท iHAVE เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ ก็มีอะไรโทรมาสอบถามได้นะครับ เครื่องมือการเกษตรและเกี่ยวกับเครื่องมือการทำอาหารประกอบอาหารนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ